ฉันรับรองไม่มีอะไรน่ากลัวจากไอ้อ้า
ทไวไลท์เธอมาเยี่ยมห้องเก็บแอปเปิลใหม่ของฉันเหรอดีจังทไว โอเคหรือเปล่า
มาเดี๋ยวฉันช่วย
โอเค จดไว้นะ หางกระดิก
หางกระดิก หางกระดิก
หยุดสไปค์ต้องไม่ให้พิงกี้รู้ว่าเราอยู่นี่นะ
บางอย่างกำลังจะหล่นบางอย่างกำลังจะหล่นเดี๋ยวตัวรอด
โอ้ยสไปค์จริงๆนะนายนะมันก็ตายเถอะ เฮ้ยแอปเปิลแจ็คทำอะไรอยู่
จะเอาแอปเปิลไปเก็บในห้องใหม่นะแล้วเธอล่ะพิงกี้ทำอะไรอยู่
โอ้ฉันให้ทไวไลท์แอบตามฉันทั้งวันโดยที่ฉันไม่รู้ล่ะแปลว่าเธอรู้มาตลอดเลยเหรอ ทำไมไม่บอกฉันน่ะ โง่นะอย่างนั้นก็ไม่ใช่ความลับสิ
หางยังสั่นอยู่ไหม
ไม่แล้วเท่าที่รู้ตอนนี้ท้องฟ้าโปร่งโล่งสบาย
ไม่นะอันนี้หมายความว่ายังไง
ไม่รู้ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนแต่ไม่ว่ามันเกี่ยวกับอะไรมันต้องเป็นเรื่องเหลือเชื่อมีบางอย่างที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น และมันกำลังจะเกิดขึ้น ที่ฟร็อกกี้บอททอมบ็อก
พระเจ้าชายมุ่งหน้าไปที่นั่น
แย่แล้วเกี่ยวกับเธอหรือเปล่า
ฉันไม่แน่ใจอะ
เราไปดูให้แน่ใจเธอว่าเธอปลอดภัย
ใจเย็นๆทุกคน สิ่งที่เรารู้ตอนนี้คือพิงกี้พายมีแค่อาการตัวสั่นแค่นั้น
เฮ้ยไหนบอกว่าไม่เชื่อเรื่องนี้ไง
ไม่เชื่อ แค่อยากไปที่นั่นเพื่อดูสีหน้าพิงกี้ตอนเรารู้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงล่ะโอเคได้เลย หนาวเหรอเอาแจ็คเก็ตหรืออะไรไหมไม่ขอบใจฉันสบายดี
แล้วเธอว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟลัตเตอร์ชาย
หวังว่าไม่เกิดนะ
ฉันรู้แต่เธอคิดว่าเกิดอะไรขึ้น
ฉันพยายามไม่คิดถึงมัน
ฉันเหมือนกัน แต่ฉันก็คิดถึงมันอยู่ดีอย่าง ถ้าหากเธอระเบิดล่ะ
ระเบิดขึ้นมาเฉยๆไม่มีเหตุผลเหรอ
ใช่เหมือนลูกโป่งอะ
ว้าว
ฉันรู้
ถ้าเธอระเบิดจากนั้นก็ระเบิดอีกล่ะ
เธอทำได้เหรอระเบิดสองรอบอะ
ไม่ใช่อยู่แล้ว
แต่ถ้าเธอระเบิดและระเบิดอีกครั้งจากนั้นเฮ้ย
หยุดสักทีได้ไหม เธอไม่เป็นไรหรอกฉันมั่นใจ
ขอให้จริงเถอะเพื่อฟลัตเตอร์ชาย ดู นั่นฟอกกี้บอททอมบ็อก ฟลัตเตอร์ชาย
ฟลัตเตอร์ชาย
ฟลัตเตอร์ชายเธอปลอดภัย
แย่ล่ะ
ฮะให้โล่งอกหน่อย
ดีใจจังที่ทุกอย่างเรียบร้อยโทษนะฉันรู้การซ้อมตามมันไม่ดีแต่ อ่าฮะ
ย่า
ฉันบอกแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงและฉันก็คิดถูกด้วยพิงกี้พายบอกว่าไม่ว่าเธอจะสั่นเรื่องอะไรมันต้อง เป็นเรื่องเหลือเชื่อ และสิ่งที่เหลือเชื่อที่นี่คือฉันคิดถูก
ทไวไลท์
วันนี้พิงกี้ทำนายหลายอย่างแต่ ไอ้นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ย แต่สิ่งที่เราเห็นที่นี่คือไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อ อะไรที่เธอไม่เห็นด้วยตาตัวเอง
ถ้างั้นดูข้างหลังเธอทไวไลท์
ฉันดูแล้วแต่ฉันไม่เชื่อหรอก นี่มันไฮดราเหรอ
ไรสนนี่
พิงกี้เร็วเข้า
ฉันขอโทษด้วยนะ
มาทุกตัวขึ้นเนินเร็ว
ช่วยด้วย
ฉันมาแล้วสไปค์ทนไว้ ฉันว่าเราจะรอดแล้ว
แต่พิงกี้ยังสั่นอยู่เลย
โอ้ดูสิมันหยุดแล้ว มันสั่นขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวมันขึ้นมาถึงแล้วเร็วทีละก้าวข้ามไป
อย่า เธอรู้คาถาที่เปลี่ยนไฮดราเป็นหนูไหม
ไม่
กระรอกล่ะ
ไม่
แล้วถ้า
ตัวอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นล่ะ
แย่จังก้าวชิดแล้วก็ เดิน เย้ย
ใกล้เข้ามาแล้วฉันจะล่อมันพวกเธอไปก่อนเร็ว โอ้ ถ้าเป็นเรนโบว์แดชจะทำยังไงนะ ฉันโดดไม่ถึงหรอกเธอจะไม่เป็นไร เป็นไปได้ยังไง มันเป็นความหวังเดียว เธอจะต้องกระโดดด้วยความศรัทธา ไม่ ไม่นะ ไม่ เย้ ฉันไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหตุบังเอิญโชคร้ายหรืออะไรแต่เธอบอกว่าจะมีเรื่องเหลือเชื่อที่นี่ที่ฟรอกกี้บอททอมบ็อกและฉันว่าเราเจอเรื่องเหลือเชื่อเยอะแยะเลยคือไฮดรานั่น พิงกี้ ไม่ใช่เรื่องนี้อะ
อะไรไม่ใช่อะไรเธอพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะพิง
ไฮดราไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อ ฉันยังตัวสั่นอยู่เลยอ่ะ เห็นไหมมันสั่นอีกแล้ว นี่ว่าเรื่องเหลือเชื่อที่ว่าคืออะไร พิงกี้เซนบอกว่ามันยังไม่เกิดขึ้น แต่ฉันอะไรนะ ไฮดราไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อมันไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อได้ยังไงกันจะมีอะไรเหลือเชื่อกว่านี้อีกอะไม่รู้แต่ไม่ใช่มันแน่ ฉันยอมแพ้
ยอมแพ้อะไรทวายไลท์
ต่อต้าน ฉันต่อต้านไม่ไหวแล้ว ฉันไม่เข้าใจว่ายังไงทำไมหรืออะไรแต่พิงกี้เซนส์มัน มีเหตุผล ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่มันเกิดขึ้นแค่เพราะฉันไม่เข้าใจว่าไม่ได้แปลว่ามันไม่จริง แปลว่าเธอจะเชื่อเหรอใช่ คงจะอย่างนั้นล่ะ ฮะอันนี้แหละ นี่แหละเรื่องเหลือเชื่อ อะไร เรื่องอะไร เธอเชื่อแล้ว ฉันไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น นี่แหละเรื่องเหลือเชื่อ และมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อของเหลือเชื่อเลยลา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  โอ้ดีสไปค์นายมาแล้ว เอาจดหมายมา
ด้วยความยินดีทไวไลท์
เจ้าหญิงเซเลสเทียที่รัก หม่อมฉันยินดีรายงานว่า สไปค์ฉันบอกอย่างในเรื่องมีสมาธิ
ฉันรู้แต่ฉัน คือ
อะไรสไปค์ไม่คิดว่าจะเห็นฉันใส่หมวกร่มหรือไง
ก็ไม่เชิงอะไม่อะ
ก็หางพิงกี้สั่นอยู่ ฉันจะทำไงได้ หม่อมฉันยินดีรายงานว่าหม่อมฉันตระหนักว่ามีสิ่งวิเศษหลายอย่างที่เราอธิบายไม่ได้ แต่นั่นไม่ได้ทำให้มันเป็นจริงน้อยลง มันแปลว่าเราต้องเลือกที่จะเชื่อมัน และบางครั้งเพื่อนจะเป็นผู้สาธิตให้เราเห็นเอง ปิ๊ง ปิ๊ง ศิษย์ผู้ซื่อสัตย์ของพระองค์ทไวไลท์สปาร์เคิล มันสั่นอีกแล้วล่ะ อยากรู้จังคราวนี้อะไรจะหล่นจากฟ้า เธอไม่มีวันรู้หรอก
ว้า หางสั่น คุณพระคุณเจ้าช่วย
My little pony. My little pony. My little pony.